สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆแอปอี แอป แอปพลิเคชันสวยมาก วันนี้ เราจะมากิน เมลอนสีเขียวนะคะ เมลอนสีเขียวการเลือกเมลอนสีเขียวเลือกแบบไหนนะคะ ต้องเลือกขั้วมัน เหี่ยวๆหรือหลุดก็ได้นะคะคือออกเหลืองๆคือมันสุกเต็มที่ อืม มันจะนิ่มหวานฉ่ำน้ำมากเลย อืม อร่อยมาก อืม ต้องได้ทานนะคะ เมลอนอร่อยมาก